สวัสดีครับ ผมเป้รถสวย เต็นท์เป้รถสวยตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรี วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องรถกระบะราคาไม่เกินแสนห้านะครับ รถยนต์ rate ราคานี้ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณปี ศูนย์สองถึงศูนย์ห้า นะครับ ก็ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก ปีมาแล้ว แล้วก็เครื่องยนต์ส่วนมากก็จะไม่ใช่ common rail นะครับ จะเป็น direct ซะส่วนมาก แต่รับรองครับทุกคันใช้ทำมาหากินได้สบายๆเริ่มต้นที่พระเอกของเราก่อนเลยนะครับ Isuzu D-Max โฉมแรกนะครับ โฉมเนี้ยจะมีเครื่องทั้ง Direct และ Common Rail นะครับ ในงบนี้เราจะเลือกได้เป็นเครื่อง Direct นะครับ แต่เครื่อง Direct รุ่นนี้ก็เป็นเครื่องที่ทนนะครับ เผลอๆผมว่าจะซ่อมง่ายปัญหาจุกจิกน้อยกว่าเครื่องคอมด้วยซ้ำเป็นพวก สองจุดห้า Turbo นะครับ ดี ไอ เขาเรียกเครื่อง ดี ไอ ครับ สังเกตข้างหลังครับ มันจะติด ดี ไอ Turbo นะครับ นี่คือเครื่อง Direct ถ้าเกิดเป็นเครื่องคอมมันจะเขียนว่า i-Tech นะครับ เตียงตัว Q สีแดงๆอะครับ ขนาดเครื่องยนต์ก็มีสองขนาดนะครับ เป็นเครื่อง สองพันห้าร้อย กับเครื่อง สามพัน ส่วนเครื่อง สามพัน เนี่ย ตัวปั๊มจะเป็นปั๊มไฟฟ้านะครับ หลายๆคนเขาบอกว่าใช้แล้วมันชอบมีปัญหานะตัวปั๊มไฟฟ้า แล้วเขาจะแปลงมาเป็นปั๊มสายกัน อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับ อะไหล่หาง่ายไม่จุกจิกเข้าอู่ไหนช่างก็ต้อนรับครับ เพราะอะไหล่มันหาง่ายซ่อมง่าย แต่งสวยราคาไม่ตกวัยรุ่นชอบ มาคันต่อไปเลยครับ เป็นเชฟโรเลตโคโลราโดนะครับ โฉมตาสองชั้นนะครับ ตัวนี้ก็เป็นฝาแฝดกับ D-Max เมื่อกี้เลยครับ ภายในทุกอย่างแทบจะเหมือนกันหมดเลย อะไหล่ใช้ด้วยกันได้ ต่างกันแค่ไฟหน้ากับกระจังหน้าครับ แล้วก็ไฟท้ายนิดๆหน่อยๆครับ ตัวนี้ก็น่าเล่นนะครับ เพราะอะไหล่ใช้กับอีซูซุได้หมดเลย แต่หน้าตามันโฉบเฉี่ยวกว่านะครับ ผมว่าคันนี้ถ้ามาแต่งซิ่งผมว่าโอเคเลยนะ ตัวนี้ก็จะมีสองเครื่องเหมือนกันนะครับ ตัวแรกๆก็จะเป็นเครื่อง Direct อ่า ส่วนปีหลังๆนี่ก็จะเป็นเครื่อง Common Rail เหมือน D-Max ทุกอย่างครับ ตัวต่อไปเป็น Nissan Frontier นะครับ ตัวนี้เป็น Frontier โฉมสุดท้ายก่อนเปลี่ยนเป็น Navara นะ ผมว่าตัวนี้น่าใช้มากเลยนะครับ โดยเฉพาะเครื่องยนต์ตัวหลังสุดของเขาเครื่อง สองจุดห้า นะครับ แต่เขาก็มีเครื่อง สองจุดเจ็ด กับเครื่อง สามพัน ด้วยนะ ข้อดีของคันนี้ก็ภายในจะสวยนะครับ สะอาดตา แล้วก็ส่วนมากวัยรุ่นไม่ค่อยเอาไปแต่ง ถ้าเป็นรถมือสองมาก็จะเป็นสภาพสวยครับ จะภาพจะออกเดิมๆสวย อะไหล่หาง่ายครับ ช่วงล่างถึกดีคันนี้คนบรรทุกหนักชอบซื้อไปใช้นะครับ คันต่อไปขวัญใจแม่ค้าตลาดนัดนะครับ คันนี้เป็น Suzuki Carry ตัวนี้โฉมแรกจะออกมาตั้งแต่ปี ศูนย์แปด เครื่องเนี่ยเป็นเครื่องเบนซิน แล้วก็ติดแก๊สมาจากโรงงานเลยนะ คือบางคนเนี่ยเห็นว่ารถติดแก๊สเนี่ยก็จะกลัวนะครับ แต่อย่าลืมนะครับ แบรนด์ Suzuki เนี่ยเป็นแบรนด์ญี่ปุ่น แล้วติดแก๊สมาจากโรงงานเลย มาตรฐานไม่ต้องห่วง เขาพิสูจน์มาแล้วครับว่าใช้มาตั้งแต่ปี ศูนย์แปด ยังไม่ค่อยมีปัญหาเลยครับ ไม่ต้องห่วงใช้ได้เลย แล้วส่วนมากรถคันนี้ชอบเอาไปทำ mini truck เป็นรถบรรทุกเล็กๆ หรือไม่ก็ food truck food truck ก็คือรถที่ขายอาหารนะครับ ตามตลาดนัดที่จอดปุ๊บแล้วก็เปิดกระบะขายเลย แล้วข้อดีคือมันเปิดกระบะได้สี่ด้านด้วยนะครับรถคันนี้ใน rate ราคานี้นะครับก็จะได้ปีไม่สูงมาก ผมว่าไม่น่าจะเกินปี สองพันสิบ น่าจะหาได้ในราคาไม่เกินแสนห้าแต่ถ้าเกิดเกินปี สอง องพันสิบ ไปเนี่ย อันนี้ก็ สองแสน กว่าเหมือนกันนะครับ ก็ยังสูงอยู่ พูดง่ายๆคือแล้วแต่ปีนะครับ ถ้าใครชอบรุ่นนี้ก็หาปีที่มันเก่าๆหน่อย สภาพดีๆ ก็เอาไปใช้ได้อีกนาน คันต่อไปเลยนะครับ คันนี้เป็น Isuzu Dragon Eye นะ เครื่องตัวนี้ก็เป็นเครื่องตัวเดียวกับ D-Max ตัวแรกนะครับ คันแรกที่ผมบอกไป แต่เครื่องคันนี้มันจะมีเครื่อง สองจุดห้า สองจุดแปด แล้วก็ สามจุดศูนย์ นะครับ เป็น Direct จะไม่มี Common Rail รุ่นนี้คือข้อดีคืออะไหล่หาง่ายครับ มีขายทั่วไปเลย ซ่อมง่าย รถจะสวยมากเลย โฉมมันทันสมัยครับ แต่งสวย ราคาไม่เกินแสนห้าสภาพสวยๆ หาได้สบายเลยครับ คันต่อไปไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับ ถ้าอยู่ในเรทราคาไม่เกินแสนห้า Tiger ดี โฟร์ ดี ตัวนี้เป็นเครื่อง common rail ตัวแรกของกระบะโตโยต้าเลยนะครับ เครื่องยนต์ใช้ดีนะครับ ถึกดี ถ้ามีปัญหาอะไรก็ซ่อมปุ๊บก็จบครับ คือจบแล้วใช้งานได้ยาวๆเลยไม่จุกจิก รูปโฉมไม่ต้องห่วงครับ ทันสมัยแน่นอน แต่งสวยแค่ใส่แม็กก็หล่อแล้ว อะไหล่หาง่ายซ่อมง่าย ราคาไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะครับ รุ่นนี้เครื่องยนต์ก็จะมีสองขนาดนะครับ คือ สองจุดห้า กับ สามพัน แต่ราคานี้เราอย่าไปเหมารวมกับตัวยกสูงนะครับ ตัว Sport Cruiser ครับ ตัวนั้นคนเล่นกันเยอะเลยหากันให้ควักราคาสูงมาก สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ช่องเป้รถสวยด้วยนะครับ การกด Subscribe และกดกระดิ่งเนี่ย เวลาผมลงคลิปอะไรหรือขายรถคันไหนเนี่ย มันจะไปขึ้นเตือนที่มือถือของคุณเลยนะครับ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลงนะครับ ลูกค้าบางคนเนี่ยโทรมาถามว่ารถคันนี้ขายหรือยัง สรุปคือคลิปที่เขาดูเนี่ยลงไป สองสาม เดือนแล้วนะครับ เขาเพิ่งเห็นสุดท้ายก็ไม่ได้รถครับ ขอบคุณครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่